กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับส้มส่งน้องคำเด้อพ่อพ่อคือเก่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่เฮือนเนาะทุ่งไร่ทุ่งนาใกล้เฮือนพี่น้อง สบายดีพี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านเด้อ มื้อนี้ก็คือว่าเวียนเฮือนเวียนซ่านพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่าเฮากะหว่านข้าวไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วเลยพี่น้องเอ้ยหว่านข้าวแล้วเลยเนาะ เลยแบบอายเพิ่นข้างบ้านเพิ่นก็เลยมาทางหญ้าซอยแบบเฮาก็เอาเงินให้เพิ่นเล็กๆน้อยๆแหละเนาะ กับพอไอคิวเฮ็ดซอยกัน ทำความสะอาดพี่น้องเอ้ยย้านงูเนาะ
เออมันมันมันสิมีงูคือมาแล้วโอ้โห
แม่นความเจ้าโหกกระเดาะยังวะ
ต้องขาหัว
มักพร้าวน่ะก็ดกดก ทำความสะอาดให้ยันมื้อนี้เนาะ บ่ได้ไปทางใด ใบไม้เนี่ยเอาไว้นี่แหละนี่หญ้านะให้มันตายจังสิจูด มีแต่ง่าพร้าวนอกไปนอก อือ ผ้าบ่ได้ผ้าพันหน่อย เฮ็ดซอยกันกับหอยคิว หญ้านี่ก็ปุ้ยเครือนี่ฮะละสร้างๆเครือมันนี่
เออนี่มันมันไปตายไง
ฮะ
ถ้าไม่จะมันมันไปตายเลย
แม่น
มันเป็นไม่เลย
มันหมันกระเดาะยังวะ
แต่ขันหัก
บ่ตายจักเทื่อ
หักแล้วมันตาย
เออ ไปเฮือนไว้ซานพี่น้องเอ้ย หลังจากหว่านข้าวแล้วแหล้วเนาะหว่านข้าวก็สามสี่มื้อ พอพอไอ้คิวหรือว่าน้องน้ำพ้นเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่เฮือนอยู่ซาน น้องคำมาเลยจัดให้เพิ่นซะเป็นแปลนไว้ซะก่อนเนาะ มาเทื่อหนึ่งไว้เทื่อหนึ่งแล้วก็เมื่อ มาไว้เฮือนแล้วก็เมื่อว่าจังซั่น แดดแห้งแต่ลมแห้งเนาะมื้อนี้เนาะ แดดแห้งก็ลมก็แห้ง พันบ่ได้บ่อ้ายกกหญ้ากกกระถินน่ะ นี่นี่ พันถิ่มโลดว่ามันหก ฮะ พันเหงามันออกโลด มีกินอยู่ดอกในข้างกกม่วงน่ะมีอยู่สองสามต้นนั่นน่ะ ในหลังบ่อนไก่ก็มีอยู่กกมักถิน เออ เฮือนเพิ่นก็เก่าแล้วแหละพี่น้องเอ้ยหลายปีแล้วก็เจ้าของเฮือนก็บ่ค่อยอยู่ดอกเนาะ มีแต่พ่อไอคิวกับน้องน้ำพลอยู่เฮือน สองพี่น้องก็บ่ได้ค่อยอยู่เฮือนอยู่ซ่านซ้ำคือว่าแล้วบ่พี่น้องเอ้ย บ่มีเสาหลักครอบครัวเนาะมันก็สิบ่อบอุ่นปานใดเพราะว่า แม่เพิ่นก็อยู่ไทยพู้นแหละเนาะแม่ใหญ่ผัดอยู่นา ก็บ่มีผู้ใหญ่แบบ อยู่นำกันมันก็บ่ค่อยอบอุ่นปานใดเนาะ เฮ็ดช่วยกันไป น้องคำมาน้องคำก็ไหวอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเก็บถุงหยอกถุงยางถุงเงิน กระดอกกระดาษจูดนั่นอันนี้จูดอยู่แต่ว่าเนาะเครื่องค่าลูกอ่อนมันก็ หาเวลายากพี่น้องคันว่าสิแล่นมาไว้บัดลูกบัดไห้บัดไปเป็นแบบเทิงคานเทิงหยังหั้นนะเขาย้านตกหรือว่า หมดแดงไฟหลายคือยามฝนตกนี่ก็ ทิ่มมันบ่เฮ้ยไปเฮ็ดมันยะนั่นน่ะข้อยว่าสิไว้กินได้นั่นน่ะ
โอ้ยเอาออกเลยไอ้มันหากมันบกขาดเลยมันจุด
บ่เออออกซะ
หากหากหากมันบกขาดเลยมันขึ้นไม่ได้น่ะ
เออ
ใบมัน เครื่องมันคือพวกยัง
เออ
แต่หากบกขาดแล้วมันน้องเป็นไฟอีกแรงไร
เออๆ
ไม่ตาย ใช้ตัวลายมันผูก
อา
โอ้โหมันก็จะตายห้าครั้งนี่ติด
คนเราชีวิตมันต่างกันพี่น้องเอ
ตัวมัน้
ย บุญ บุญบ่มีกับ มันต่างกันพี่น้องเอ้ยจักสิว่าแนวใดเนาะตามบุญวาสนาไผมัน แข่งเรือแข่งได้เพิ่นน่ะ แข่งบุญวาสนาแข่งบ่ได้ก็แม่นความเพิ่นเว้าอีหลีเนาะ เอ้ยบ่เจ้าไถนาให้เลานั่นเลาจ้างเจ้าเท่าใดเกาะ
ห้าโลหกโล
เบิดทุ่งนะ
ก็ถูกเลย
โอ้ยปีหน้าเด้อสิจองโตเด้อ
ตัวแรกที่ฮัลโหลตามที่ให้ในตามคือเทศนะมูคือเทศเลยคือว่ามันทำได้มันเลยแต่ว่าว่าประเทศอะไรมันมันมันบุคุ้ม
แม่นแม่น
ทำนั้นไม่เทศในย่างตั้มนำเพื่อน
เป็นพันพู้น
พันโลเลย ถูก
เห็นบ่ปีหน้าสิจ้างหลายกว่าลาวอีกเห็นบ่
เออ อันนี้นี่ไม่ไม่ไม่ว่าราคาไม่ว่าตามที่ให้เนาะ
<laughs> เออเออ
ก็ได้เลย
เออ ปีหน้าสิจองโตเด้อ
เท่านั้นแต่แบบว่ามันเร็วไว้พวกว่ะ
ยินบ่
เร็วไว้แต่มัน
ปีหน้าสิจองโตเด้อยังวะ
เออ เร็วไว้เดี๋ยวมันมันเล่าให้น้อย
โอ
เอาหาหามือต้องเร็วก็เจอ
้
ไปไปใช้แต่บริบริไปเลยว่า
แม่นแล้วนะไปไสก็บ่ได้ไปเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
เขาเขาเราเฮ็ดเองเฮ็ดแล้วเร็วไว้ที่สุด
ให้สำนักก็เอาเลยเนาะ ไปไสก็ไปยากบ่
ไปใช้แต่ไปง่ายไปเล่นไปยังง่ายแต่ว่า
อืม
มันเฮิงน่ะ ยาวไปได้เร็วยาวเบอร์แต่ว่ามันต้องมือ
หยังเคย ไปเล่นซาวบ่วะพอไอคิวว่ะ
โอ้ลูกเออเออคนตายดิ
หมักพริกนะ
พริกพริก พริกแต่ ว่าพี่ตายก็เป็นเจ้ย
เออ
แสดงว่า ให้งามเชย
คนบ่ได้ค่อยสนใจมันนั่นน่ะ
แสดงว่าแสดงว่าจะออกไปเป็นให้งามไหม
อ่า ปีหน้าสิจ้องโตแล้วคะแนนนี่น่ะบ่ได้ฮู้ได้ว่าเจ้าอั่นให้เราเจ้าไถนาในหั่นน่ะ
เออเพิ่นเพิ่นเขาเป็น เบลงานยังเทบด มวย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 
เออ งานอยู่ไสมีเบิดก็จ้างเพิ่นมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยอยู่ไสเพิ่นก็เฮ็ด
เออมันบ่มีรังเกียจเด้
แม่นความเจ้า
ไปไปไปได้เบิด
ช่วยกันเนาะนี่ก็
บ่ได้ว่าจะรังเกียจตัวมา
เออ เดี๋ยวสิให้บักอันกกอันนี้ให้นี่
พอได้ไปได้
เอ้า
คันเขาถ้าว่ามันหลายแต่มันก็หาคนมามามาซอยเพิ่น
แม่น
เพิ่นเพิ่นจะมี คน แนมเอาไว้เด้
อืม อืม
ถ้าว่าถ้าเฮ็ดผู้เดียวได้แต่เฮ็ด
อืม
แต่เฮ็ดคนนึง
เครือมันลายก็ดอกขึ้นคือเก่าเครือนั่นก็
บ่อันนี้นะมันขึ้นเลย มันขึ้น
เออเฮ้ยช้างน้องโลดนั่นน่ะ ตกเล่นไม้น่ะบ่ตัดมันก็ใหญ่ไว้มันเป็นหมาก เออมันเป็นหมากเมื่อให้แม่ใหญ่เจิ้นกินแม่ใหญ่เจิ้นแฮ่งมักอยู่ หมดแดงลายแล้ว หมดแดงลายพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
ไปเฮือนมื้อนี้หลังจากบ่ได้ออกนา
อากาศ
กกบอนได้นะเฮ้ยแม่นบ่
หวังพัก
กกบอนผักอีเลิศ ลายก็ดอก
มันขาบ่ตายเชียวเลย เพราะนั่นคือวิธีขาต้นบ่อน แนะนำนะพี่น้อง
สิขามันยังเฮ้ยเอาไว้กิน
บ่ตายเชียวเลย
ข่อยในผักอีเลิศนี่ข่อยอยากให้มันตายนะมันหก
มันลายมันเกิดเลยบ่อน
เกิดกับบอนมันสุ่มมาแล้วมันเกิดกะ
ลายมัน ทางมันก็บ่ยากหรอก
ทางหมดแดงไปหวน ดกดกพี่น้องเอ้ยหมักพร้าวเพิ่นกะ ตะกี้แห่งดกกว่านี้แล้วเอาเกลือมาใส่นะดกดกเอาเกลือใส่เหงามัน เอาเกลือใส่เหงาหรือเกลือใส่ยอดก็เคยจะว่านะ
ใส่หยอดมั้ง
ใส่ยอดบ่
ใส่เงาก็ใส่หยอดใส่
โอ้
ออกก็
ซับมันเอาเฮียงพอแล้วเดี๋ยวหญ้าสิหายได้นั่นน่ะ เฮ็ดของน้ำจังหน่อยแล้วก็หญ้า ไปทางได้ผลมันเป็น ไว้ไว้กินหญ้ามอนได้ละหมักแต่เฮ้ยเอ้ยเริ่มตัดขึ้นไปให้เรา
โอ้ยมันเกิดใหม่
มันบ่เกิดได้มันสิดับ
นะ
บ่ดับบ่ อืมเหลือแล้วแต่เจ้าซะ
โอ้เกิดไปบ่ โอ้ย หมดแดงกัดพี่น้องเอ้ย ว้าว
<laughs> มาแดงหลายอะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำแซมลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ว่าสิไปทางใดแหน่เนาะในสะบือ มื้อนี้ว่าสิพาไอคิวไปไสแหน่ ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย ลมเย็นแห้งอะไรมื้อนี้
ขั้นสุด
มีแต่ลม อากาศดีดี
มันนะ
นาทีแล้วย้ายเฮือมาผีนำแต่แรกกันเนาะ ตะกี้มันคายยังใส่ได้นี่นะ
ใช่ช่วงไว้เราตั้งรถขับ เจอแล้วจะขุดดินทั้งหลัง
เอา
ไล่สูบของน้ำที
อ่าๆแน่
ยกเอา
มันสิบ่ตายบ่สักกุมบักพร้าว
ตายจุกไว้หลัง
จุกข้างหลังก็ได้บ่
อุ้ยหมดเมปี้ มันดูใหญ่พูด
อือ สิทิ่ม
จีบไปใช้ ได้